อันนี้กล่องนี้นะ
ค่ะสอง
เราก็จะมาถ่ายกล่องสุ่มกันนะคะ20 บาท น้องบอกว่าในนี้จะมีนาฬิกา
ค่ะมีนาฬิกามีตังค์แล้วก็มีลิขิต
ลิควิดของ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาของเด็กนะคะ เราดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ของในของเรามาเปิดกันดูนะคะ ก็คือ ลุ้นกันหน้าร้านเลยนะคะ
ค่ะ
พี่เอากล้องเอากล่องติดมือหนูเนี่ยเอามาให้น้องเขาเปิดกล่องไม่ใช่กล่องอีกอันนึงลงมาอีกค่ะไม่ใช่ลงมาอีกอันเออนั่นแหละโอเค
เนี่ยเหรอ อันนี้คือของพี่นีนะคะ
ค่ะ
ค่ะว่าจะได้อะไร
โอ้ตื่นเต้นจังเลย
เห็นไหมมาบ้านพี่คุ้ม แล้วก็ไม่อยากมา บรรยากาศรอบ
โอ้ my god
ได้อะไร ได้อะไรคะ
เข้ามาดูใกล้ๆค่ะ ว่าอีฉันได้เลยนะ
ๆว้าว
ตุ๊กตาหมีนะคะท่านผู้ชมน่ารักมากเลยสีม่วง
อ๋อ อ๋อค่ะ
เอาดึงออกมาโชว์สิคะ
เด้พวงกุญแจนะคะ
โอ้คุ้มคุ้ม
สีม่วง
อ่ะเรื่องของพี่สิ
โอเค แบร์สีม่วงนะคะ อันนี้คือของพี่นี
ได้อะไรดอน
ขอให้เป็นเงินสัก1,000 บาทนะคะ
เอามีเงินด้วยเหรอ
มีค่ะ
มี
เออ
เงินด้วย
แม่ค้าต้องรู้สิว่าอันไหน
อันนี้ทำเองเหรอคะหรือว่า
ค่ะทำ
อ๋อ เจ้าของก็หูแล้วสิ
ไม่ถ้าใส่กล่องแล้วไม่รู้เลยนะคะว่ามันคืออะไร
เหรอ แล้วมันไม่มีตำหนิเหรอคะอันนี้เป็นเงินหรืออะไรอ๋อ
ไม่ ไม่ เจ้าของก็ไม่รู้เหมือนกันกันบางทีเขย่า
เดี๋ยวถ้าเงิน 1,000 บาทเดี๋ยวพาไป
เขย่ายังไม่รู้
เออแต่มันก็เป็นกลวิธีแบบว่าเรียกกุศโลบายเนาะ
เลี้ยงเลย
ค่ะ
กุศโลบาย
20 บาทราคาไม่แพงเลยนะคะ เพิ่มยอดขายได้นะคะ เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ทำมานานหรือยังคะ
เพิ่งทำได้ประมาณ2 เดือนนี่แหละค่ะ
ดีไหมคะ มีท่านผู้
ก็ดีอยู่
มีคนมีลูกค้าเยอะ โอ้ my god
ได้อะไรคะ
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
What is this?
What is that?
อ๋อ
โอ้นาฬิกาออกกำลังกาย
นาฬิกา ว้าว คุ้ม
อันนี้มันเชื่อมต่อเชื่อมต่อ
มัน ไม่ไม่เชื่อมค่ะมันเป็นของไอ้นี่เฉย
อ๋อ
ของเด็กเหรอ
ๆค่ะของเด็กเป็นไอ้นี่เฉย
ของเด็กเฉย
เออเดี๋ยวไปให้ของขวัญเด็กต่อ
ๆอืม อุ้ยน่ารักนะคะ
ๆขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ
พี่นีมาสัมภาษณ์ท่าน คุณแม่ค้าที่
<laughs>
อ่ะ
ว่าวันหนึ่งเราขายได้ประมาณกี่กล่อง
อ๋อแล้วแต่ค่ะวันบางวันเอามาเยอะก็ประมาณได้ประมาณ20 กล่อง20 กล่องค่ะ
20 กล่องก็โอเคนะเนาะ20
ค่ะ ค่ะ
กล่องนี่คือแค่ช่วงเช้า
ใช่ค่ะ
สามารถเพิ่มสามารถว่าเราไปแตกหน่อคือใครสนใจคลิปนี้ก็
แตกหนอ
ไปทำที่จังหวัดอื่นนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีคนทำแล้ว
<chuckles>
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามารับชมคุณเพื่อนเก่านะคะที่เข้ามารับชมตลอดเวลาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยค่ะ Thank you for watching สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สบายดี by tan
ค่ะ
Channel นะคะ
ค่ะ
สวยงาม
ฉันต้องได้เปอร์เซ็นต์นะ <chuckles>
<laughs>